สวัสดีครับ ฟุตบอล เอฟ เอ คัพรอบ แปด ทีมสุดท้าย จะระเบิดแข่งกันในวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด มีนาคมที่จะถึงนี้นะครับ ก็จะส่งผลให้ฟุตบอลรายการนี้ จะเหลือ สี่ ทีมหลังจากวันดังกล่าวแล้ว ก็ทำให้พรีเมียร์ลีกเลื่อนนะครับ ทีมเหล่านี้จะเลื่อนเลื่อนการแข่งขันในอาทิตย์หน้าทั้งหมดเลย มีแมนซีก็เลื่อน นิวคาสเซิลเลื่อน เชลซีเลื่อน เลสเตอร์ก็คงจะเลื่อนด้วยละของแชมเปี้ยนชิพนะครับแต่แอดไม่ได้ลงรายละเอียด วูฟเลื่อน แล้วก็แดงเดือดเลื่อน อ่า ก็ตามนี้ครับ ทีมเหล่านี้เนี่ยจะไปฟาดแข้งพรีเมียร์ลีกกันอีกทีก็หลังฟีฟ่าเดย์นะครับ วันที่ สามสิบ กว่า ประมาณวันที่ สามสิบ นั่นแหละฮะ เรามาดูนะครับคู่แรกนะครับ คู่แรก เรือใบสีฟ้า แมนเชสเตอร์ซิตี้ต้อนรับการมาเยือนของสาลิกาดง นิวคาสเซิลยูไนเต็ด ตรงกับวันเสาร์มีนาคมเวลาทุ่มครึ่ง ทุ่มสิบห้า แอดคาดว่าแมนแมนเชสเตอร์ซิตี้เรือใบเนี่ยไม่น่าจะจัดทีมเต็มสูบลงไปหรอก ก็น่าจะผ่านผ่านนิวคาสเซิลได้นะครับ น่าจะเข้ารอบสี่เป็นทีมแรกได้ เชลซีนะครับ คู่ที่สองต้อนรับการมาเยือนของจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้นะครับ ขึ้นต่อวันอาทิตย์นะครับ เที่ยงคืนครึ่ง ก็เชลซีเนี่ยเป็นที่ทราบๆกันก็อกหักรักคุดมาจากคาราบาวคัพจากลิเวอร์พูลนะครับ ก็หมายมั่นปั้นมือพอสมควรของโปเชตติโน่ก็น่าจะผ่านเลสเตอร์ได้นะครับแอดเชียร์เลสเตอร์นะครับ คู่นี้คาดว่าน่าจะถึงดีกาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่แอดเชียร์เลสเตอร์ให้เลสเตอร์เข้าครับ คู่ที่สามนะครับ เป็นเวลาปกติแล้ว ทุ่มสี่สิบห้าของวันอาทิตย์นะฮะวันที่สิบเจ็ดนะวูฟแฮมตันต้อนรับการมาเยือนของช้างกระทืบลูกฟุตบอลหรือกับช้างกระทืบโลก โคเวนที่นะครับ ของทีมแชมเปี้ยนชิพก็คาดว่าวูฟไม่น่าจะงานหนักนะสบายๆ แอดให้วูฟเข้าครับ คู่สุดท้ายนะครับศึกแดงเดือดอีกแล้ว แดงเดือดปีนี้มี สาม รอบเนาะก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดโอลด์แทฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลนะครับ คู่นี้ศักดิ์ศรีมันค้ำคอกันอยู่ไม่ว่าจะเจอลีกครับ หรือว่ายูโรเปียนครับ หรืออะไรครับครับต่างๆเนี่ย มันยอมกันไม่ได้อยู่แล้ว ศักดิ์ศรีมันคาคอค้ำคอกันอยู่ โดยสถิติแล้วแมนยูเนี่ยสถิติจะดีกว่าในการเจอลิเวอร์พูลนะฮะ แต่ลิเวอร์พูลเนี่ยโมเมนตัมมาหมดแล้วตอนนี้ จะส่งลงใครลงไปก็ได้ ส่งเด็กลงไปก็ได้ ส่งผู้ใหญ่ตัวประสบการณ์ลงไปก็ได้ senior ลงไปก็ได้นะครับ แผนการเล่นของเขาอยู่ที่ระบบ ต้องไปถามแมนเชสเตอร์ซิตี้ดู ตัวเก่าๆของแมนซีนี่เกือบตายในครึ่งหลัง <laughs> ดีแอสไม่คมเฉยๆถ้าดีแอสคม เรียบร้อยเลยแพ้ไม่ต่ำกว่าสามลูก คือ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าแมนซีเนี่ยทำไมหลุด ในความความคิดเห็นส่วนตัวของแอนนั้นหลุด หลุดทะเลไปเลยนะครับในในครึ่งหลัง ฟิลโฟเดนเนี่ยอยู่ไหนแอดถามหาฟิลโฟเดนเนี่ยมองหาฟิลโฟเดนไม่เจอนะเอา คิดดูกันแล้วกันนะนานๆจะเข้ามาทีเข้าเข้าฉากทีก็ไม่ได้ ไม่ได้จบไม่ได้อะไรหรอกมีลูกหนึ่งที่เอามือปัดแล้วก็ชนคานนั่นแหละ แล้วก็วูบวาบวูบวาบก็โดกูนั่นแหละ น้อยหนึ่งที่ยิงชนเสานะแต่มันก็เกิดขึ้นได้เนาะ เพราะว่าลูกกลมๆมันก็ไหลไปมั่ว ซั่วตามทิศทางที่เตะไป ก็ยังแอบขำอยู่เฮ้ยแมนซีอะไรวะอย่างเงี้ย <laughs> เกือบเพราะว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นทีมที่ไม่ไม่ไม่ full team คนนู้นก็เจ็บคนนี้ก็เจ็บโคนาเต้ก็ไม่ได้ลง แต่มีดีอยู่อย่างหนึ่งคือแผงมิดฟิลด์เนี่ยเต็มสูบเต็มสูบแล้วโจต้าก็โอ้โหคิดถึงโจต้ามา คิดถึงมากเลยโจต้าอืม ก็โรเบิร์ตสันก็ลงมาช่วงท้ายๆอะไรประมาณนี้เทนก็ยังเจ็บอะไรประมาณนี้ อาริซงก็ หายเจ็บหรือยังก็ไม่รู้น่าจะกลับมาตอนหลังเบรกทีมชาติมั้ง นั่นแหละก็ เอาใครลงไปก็ ก็เหมือนเดิม แมนซี่ต่างหากเนี่ยที่ full team งงมากเลยเหมือน เหมือนอะไรขึงกันไปขึงมาอะไรประมาณนี้สุดท้ายลิเวอร์พูล ได้ได้ช่องก็เยอะเลยแหมลูกนั้นน่ะซาร่าจ่าย killing pass มาดีแอดยิงเข้าก็จบแล้ว อ่ะ ลองดูที่เราเล่ามาก็เพราะว่าจะมาเจอกับกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็หวังว่าการประสานงาน ด้วยวิธีการต่างๆของเจเกนคล็อปที่ส่งให้กับลูกทีมเนี่ย จะทำได้ดีเหมือนแมตช์แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับในการเจอกับแมนยูไนเต็ด ก็หวังว่าจะผ่านเข้าสู่รอบสี่ได้นะครับก็แอดก็เชียร์เนาะ อ่ะเดี๋ยวเจอเจอกันในวันดังกล่าวนะครับ สวัสดีครับ